เบด้วยกันคนแปรงนุ่มพิเศษทำความสะอาดล้ำลึกลวดลายน่ารักทำให้อยากแปลงฟัน What happened ใครที่กิลูกก็อย่าลืมแปรงฟันนแปรงฟันทุกเช้าแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับบ๊ายบาย